โอ๊ตนี่คือขายของมานานยัง
ขายของออนไลน์มาประมาณสองปี แต่สองปีเนี่ยเพิ่งมาจริงจังตอนปีหลัง
อ๋อ
แบบจริงจังเลยนะ ยิง ad ขาย
เป็นยังไงบ้างโดนไปเท่าไหร่แล้วค่า ad เนี่ย
ค่า ad ก็เหมือนอ่าสี่ห้าเดือนล่าสุดก็ล่อไปค่า ad อย่างเดียวนะ
เออ
หลักล้าน
หลักล้านบาทนะยิง
ใช่
ad มาแล้วล้านกว่าบาทโอเค
ใช่หลักล้าน
อ่ะโอเควันนี้มีอะไรที่จะมาสอนคนใหม่บ้าง
จริง ๆ วันนี้จากที่ดูดูมานะครับโอ๊ตเองก็เพิ่งเข้ามาเนาะแล้วก็มาช่วยในส่วนของเรื่องอ่าคิดคอนเทนต์นู่นนี่นั่นต่างๆ
เออ เออ
ถ้าคนเห็นว่าโอ๊ตจะไปโพสต์ให้อยู่เนาะเรื่องแคปชั่นอะไรเงี้ยคือประเด็นหลักตอนนี้สิ่งที่ที่ทางเขาเรียกว่าทางทีมงานของเราขาดหรือว่าอ่า
อ่าฮะ
user ของเราขาดเนี่ย
เออ
มันจะมีในเรื่องของคอนเทนต์เลยที่มีปัญหากันเยอะมากเนาะบางคนบอกว่ายิง
อ่าฮะ
ad ไปเฮ้ยไม่ดีเลย ไม่มีคนทักเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็คือว่าบางทีมันอาจจะเป็นในเรื่องของคอนเทนต์หรือเปล่า
อ่าฮะ
ใช่ ซึ่งเอาจริงๆ คนไทยอ่ะอ่านหนังสือน้อยมาก
อือฮึ
ซึ่งอ่าเวลาเราดู ad ในโทรศัพท์เนี่ยส่วนใหญ่คนจะดูในโทรศัพท์หมดเลย
ครับ
แล้วสิ่งที่จะทำให้เขาหยุดดูเราได้อ่ะคืออะไร ถ้าไม่ใช่คอนเทนต์ถูกไหม
โอเค
เออ
สิ่งที่สำคัญก็คือคอนเทนต์นะคอนเทนต์
ใช่แล้วคอนเทนต์เวลาเราเขียนเนี่ยก็คือแคปชั่นถูกไหมแคปชั่นทำยังไงให้คนหยุดนิ้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
เลื่อนเดียวหยุดนิ้วเลย
อ่าฮะ
อ่า ก็คือว่าต้องเขียนแค่สามบรรทัด
อ่าฮะ
ให้เราเห็นในหน้าจอแค่สามบรรทัดพอ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ
อือฮึ
อ่าสามบรรทัดเนี้ยเขียนยังไงก็ได้ให้เขาเรียกว่าให้หยุดเขาได้
อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าหยุดคือมันอ่านแล้วมันดูน่าเบื่อคนก็เลื่อนผ่านทันทีเลยเนาะ แล้วก็ไอ้สามบรรทัดแรกเนี่ยสิ่งที่ต้องมีหลาย
โอเค
ๆ คนขาดขาดมาก ๆ เลย ก็คือ call to action
Call to action คืออะไร
คือการสั่งให้เขาทำ
อ่าฮะ
เหมือนเวลาคนเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะเห็น ad อะไรสักอย่างหนึ่งโฆษณาอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
เห็นแค่ว่าเอ้ยสรรพคุณมันดีนู่นนี่นั่น อันนี้เป็นขายอ่าอย่างเช่นขายของเนาะสรรพคุณมันดีนู่นนี่นั่น
ครับ
แต่คุณไม่ได้บอกว่าให้เขาอะทำอะไรกับ ad คุณ
อ่าฮะ
อย่างเช่นวันนี้คุณยิง ad รับตัวแทน
ครับ
แต่ว่า ad รับตัวแทนของคุณอ่ะบอกว่าอ่ารับตัวแทนจำหน่ายแบบไม่สต็อกสินค้าเป็นระบบ dropship ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องแพ็คของเองส่งเองคนอ่านแค่นี้แล้วคุณจะทำอะไรต่อ
อ่าฮะ
เห็นไหมมันเคว้งแหละ
อ่าฮะ ครับ
มันไม่รู้ อันเนี้ยคือสิ่งที่ต้องมีในสามบรรทัดอะคือ call to action สำคัญมาก
โอเค
ไม่ว่าจะขายของรับตัวแทนอะไรก็แล้วแต่คือต้องสั่งให้เขาทำ
อือฮึ
อืมเหมือนที่พี่กุมเคยบอกว่าเราต้องเป็นคนตั้งคำถามอ่ะมันเป็นเป็นอย่างเดียวกันนะแต่เนี้ยเราต้องสั่งให้เขาทำอย่างเช่น
อ่า อืม
ถ้าวันนี้คุณแบบอยากรับตัวแทนอยากให้เขาทักมา คุณก็ต้องพิมพ์ไปเลยว่าอ่าสนใจทักเลย
อืม
สนใจคอมเมนต์เลยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
อันนี้คือทุกคนขาด แล้วค่า ad มันก็จะแพง
เข้าใจไหม อ่าค่า ad มันก็จะแพง
เนาะแพงใช่
อ่าโอเคแล้วก็ทีนี้วันนี้ที่จะมาแบ่งปันก็คือว่า ตอนนี้ก็ก็จะมีน้องๆที่นะที่ อ่าเอาคลิปถอนเงิน
ใช่
นะไปยิงนะคลิปถอนเงินไปไปยิงทีนี้ที่โอ๊ตบอกว่าทำยังไงที่มันจะได้ค่า
ไปยิง
ad ถูกกว่าเดิมเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
ถูก ตอนนี้มันมีคือทุกคนอ่ะอยากได้รายชื่อหมดถูกไหม
อ่าอ่าอ่า
รายชื่อที่จะเอามาอ่าโทรปิดนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่แต่ที่สำคัญน่ะ ค่า ad อ่ะกว่าคุณจะได้มาคุณเห็นอยู่แล้วว่าเอ้ยบางคนยิงไปยิงข้อความเลยนะ ให้คนทักมาอย่างเดียวเลย
อ่า
ข้อความละเจ็ดสิบแปดสิบร้อยหนึ่งมีหมด
ครับผม
อ่าเหมือนพี่ล่าสุดที่เขาให้ดูก็คือ ยิงไปข้อความละเจ็ดสิบบาท
ครับ
แพงชิบหายแล้วปิดไม่ได้ก็คือชิบหายเลย
อ่าฮะ
อันนี้ก็สำคัญแล้ววิธีการที่จะทำให้มันถูกอย่างแรกคอนเทนต์เนาะจำไว้แล้วคือคือคอนเทนต์ก่อน
อ่ะหนึ่งคอนเทนต์นะคอนเทนต์
อ่าคอนเทนต์ก่อนอย่างที่สองคือไม่จำเป็นจะต้องยิงแค่ข้อความอย่างเดียว
อ่าฮะ
เนาะถ้าเข้าคนทำ ad เป็นเขาจะรู้เลยว่าข้อความเนี่ยบางทีอ่ะมันไม่อาจไม่ได้จำเป็นเสมอไป
ครับ
ข้อความไว้ยิงหาแบบพวกแบบต้องการที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรีอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
อ่าฮะ
อ่าแต่ว่าการยิงรูปแบบที่จะมาแนะนำคือการยิงแบบมีส่วนร่วม
อ่าฮะ
ถ้าวันนี้คุณอยากได้รายชื่อที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คลิกเข้ามาหนึ่งครั้งแล้วมันถูกหรือว่าส่วนคอมเมนต์มาหนึ่งครั้งแล้วมันถูกให้ยิงกันมีส่วนร่วม
อ่าฮะ อย่ายิงกันมีส่วนร่วมจะถูกกว่า
จะถูกกว่า อ่ะแล้วมันสืบเนื่องกับ
ส่วนร่วมนี่คือยังไงบางคนไม่เข้าใจอธิบาย
การมีส่วนร่วมคือกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์
อ่ากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์
อ่าหลายคนไม่รู้ ถูกต้อง
คือทำยังไงก็ได้ให้เขาเนี่ย
ใช่
คอมเมนต์อ่า
ถูกต้อง เห็นไหมมันจะสืบเนื่องกับคอนเทนต์แล้วว่าเมื่อกี้เราต้องมี
อ่า
call to action
อ่าฮะ
สมมุติเราอยากให้เขาคอมเมนต์เราก็บอกเลยว่าสนใจพิมพ์หนึ่ง
อ่าสนใจ
สนใจพิมพ์สมัครเห็นไหมมันต้องมีคำเหล่านี้
สนใจพิมพ์หนึ่งพิมพ์สองอะไรก็ได้พอพิมพ์ปุ๊บเราทำไงต่อ
ใช่ พิมพ์ปุ๊บเราอ่ะทีเนี้ยเราไม่ไม่ได้เป็นคนทักเขาไปเองแล้วเขาคอมเมนต์เสร็จปุ๊บเราดึงเข้ากล่องข้อความตอบแชทเหมือนเดิมได้เลย
อ่า แล้วมันจะเป็นดึงยังไงมันมีระบบ auto เหรอ
ไม่มันจะมีให้ตอบมันจะมีคำว่าอ่าถ้าเห็นจากในเพจมันจะมีคำว่าถูกใจ
อ่า อ่า
ตอบกลับแล้วก็ส่งข้อความให้เลือกกดส่งข้อความแล้วทักสวัสดีไปได้เลย
อ่า อ่า อ๋อมันก็คือว่าคอมเมนต์แล้วมันจะถูกกว่า
แค่นี้เลย ดึงไปข้อความทันที
แล้วเราดึงไปตอบข้อความเลยอ๋อ
ใช่เห็นไหมอันนี้คือประหยัดแล้ว
ประหยัดแล้วปกติเนี่ยทักข้อความเนี่ยมันก็จะประมาณสามสิบสี่สิบห้าสิบ
ใช่ ใช่ใช่
แต่ถ้าคอมเมนต์อย่างเงี้ยบางทีอาจจะตกอยู่ที่บาทสองบาทสามบาทมันจะถูกกว่า
ใช่ ถูกต้อง ใช่ถูกมากๆแล้วก็เหมือนของโอ๊ตตอนเนี้ยมันจะตกอยู่ที่คอมเมนต์ละประมาณ
เออ
ศูนย์จุดศูนย์สองสาม อะไรอย่างนี้เลย
คอมเมนต์ละ ศูนย์จุดสอง สตางค์อ่ะไม่ถึงบาทหนึ่งอ่ะ
ใช่ ไม่ถึงบาท
ยิงร้อยหนึ่งคนเม้นร้อยข้อความเนี่ยก็สนั่นบันไหวแล้ว
ใช่หลายๆคนแบบคิดผิดมากยิงจะยิงเอาแต่ชื่อยิงแต่ข้อความอย่างเดียวอ่ะ
เออ ให้พิมพ์ถ้าเขาสนใจผมพิมพ์สนใจพิมพ์หนึ่งพิมพ์อะไรก็ได้นะครับโอเค
ใช่ ใช่ อยู่ที่เราจะสั่งให้เขาทำใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝากเรื่องเพราะว่าเนี่ยจะเข้าไปดูว่าคนที่ยิง
อืม
ad ของ Droprich เนี่ยมีเยอะมากเหมือนกันเนาะแต่ก็ยิงกับปิบกับปอยอะไรเงี้ยไม่ได้แบบยิงเยอะๆแต่ว่าสิ่งที่มันเขาเรียกว่ามันจะทำให้
ครับครับ อ่าฮะ
ad คุณแพงด้วยก็คือว่าอ่าคุณยิงคอนเทนต์เดียวกันเลยแคปชั่นเดียวกันเลย
อ่ะ ไม่ได้
ไม่ได้
อ่า
วิดีโอเดียวกันเลย
ไม่ได้อีก
ไม่ได้อีกรูปเดียวกันเลยก็ไม่ได้
อ่า อ่าฮะ
เพราะว่าอะไรคนใช่คนที่ยิงคนแรกจะถูกอยู่แล้ว
ต้องแยกเลย อืม
แล้วการที่คุณเอาคอนเทนต์ของเขาอันเนี้ยไปยิงอีกยิงอีกยิงอีกอ่ะกลับกลายเป็นว่าอีกคนที่เอาไปยิงอีกเนี่ยจะทำให้อีกคนแรกอ่ะแพงไปด้วย
เออ อ๋อโอเค
เนาะมันเป็นผลพวงกันไปหมดเลยเนาะ
เอาเป็นว่าคอนเทนต์ที่ดีที่สุดก็คือเป็นคลิปตัวเองถอนเงินไปเลย
ใช่
สัปดาห์ละสองพันสามพันก็ถอนไปเถอะนะแล้วก็เป็นคลิปถอนเงินแล้วหัดตัดต่อเอาใช้ของตัวเองอะดีสุดพอเขาเข้ามาเขาก็จะเห็นว่าเป็นคุณอ่ะก็ง่ายถูกปะ
ใช่ อ่า และอีกอย่างหนึ่งพลาดกันเยอะมากไม่ใช่พลาดเนาะเขาเรียกว่าอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำอย่างแรกอ่าอย่างสุดท้ายที่ต้องใส่ในในในเขาเรียกว่าในแคปชั่นน่ะมันคือเขาเรียกว่าแฮชแท็ก
อ่า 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 อ่าแฮชแท็กอ่า
อ่าอย่างเช่นแฮชแท็ก Droprich
อ่าฮะ
แฮชแท็กสมัครอ่ารับตัวแทนสมัครฟรีอะไรเงี้ยคือต้องใส่เพราะว่า
อ่าฮะ อ่า ต้องใส่อ่าโอเค
มันเป็นการ search แบบเขาเรียกว่าออร์แกนิกอะ
อ่าฮะ
อย่างเช่นวันนี้อ่าแอปพลิเคชันเรามาแล้วมันเริ่มบูมมันเริ่มดังขึ้นแล้วคนจะ
ครับ
search คำว่า Droprich อะโอกาสที่อ่าเพจของคุณหรือว่าไลน์ของคุณอะไรก็แล้วแต่เว็บไซต์ของคุณเนี่ย
อ่าฮะ
อาจจะไปเจอกับคนที่ search ก็ได้
อ่าฮะ
แล้วมันก็จะมีโอกาสที่จะเข้ามาหาเราได้
ใส่งบในแคมเปญหรือชุดโฆษณาคะ
แล้วแต่ครับแล้วแต่เทคนิค
แล้วแต่เทคนิคอ่า
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ตว่าจะมาทำในกลุ่มเขาเรียกว่าฝึก
อ่า
skill อีกทีนึงเรื่องเรื่องการตั้งกลุ่มเป้าหมายอะไรอย่างนี้
อ่าโอเคโอเค เดี๋ยวไปไลฟ์อีกทีหนึ่งในกลุ่มฝึก
ใช่
skill นะ อ่าโอเคยังไงอีก
ยังไงอีก
มีอะไรเสริมอีกไหม
ก็อย่างเนี่ยครับอย่างที่บอกให้ต้องเตรียมก่อนเลยก็คือแคปชั่น
อ่าแคปชั่น
รูปอะไรอย่างเงี้ยอย่าให้ซ้ำกับคนอื่น
อืม อ่าฮะ
แล้วก็สั่งให้เขาทำอะไรก็ต้องบอกในสามบรรทัดแรกเลยครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะแฮชแท็กเนี่ยที่แบบนั่ง
เนี่ยอืม
list มาว่าที่ที่ตอนนี้
อ่าฮะ
Droprich ขาดขาดอะไรสำหรับคนที่ยิง ad เนี่ยคือขาดแค่สี่ข้อนี้เลย
อืม